จ๊ะแอดมิดด่วน พร้อมเผยสาเหตุแฟนๆแห่ส่งกำลังใจ จ๊ะนงผณีเล่นคอนเสิร์ตเสร็จถึงกับเข้าโรงพยาบาลสำหรับนักร้องสาวจ๊ะนงผณี เป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนอกจากการร้องเพลงแล้วจ๊ะยังเป็นนักแสดงพิธีกร มีรายการช่อง ยูทูป เป็นของตัวเอง ในแต่ละเดือนทำงานแทบทุกวันไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยทีเดียวค่ะ แล้วล่าสุดจ๊ะก็ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตัวเองที่กำลังนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล เพราะว่าต้องเข้าแอดมิดด่วน หลังเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ โดยมีทางด้านของผู้จัดการ ที่ก็เป็นพี่สาวแท้ๆของจ๊ะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้จ๊ะยังเผยสาเหตุที่แอดมิดด้วยว่า เกิดจากอาการลองโควิด โดยระบุว่าเสร็จจากคอนเสิร์ตมาก็แอดมิดเลย ไอจนเจ็บหน้าอกมาเป็นเดือนแล้ว ผลเลือดค่าตับค่าไตทุกอย่างปกติหมด มีปอดอักเสบ เกิดจากอาการลองโควิด ในขณะที่ดิฉันแอดมิด พี่สาวฉันก็บอกว่ามาร์กหน้าเลยจะได้ไม่โทรม เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับไปงาน นอกจากนี้จ๊ะยังออกมาอัปเดตต่อด้วยการโพสต์รูปของตัวเอง พร้อมคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ตื่นแล้วกำลังจะไปเอ็กซเรย์ปอดอีกรอบ และเอ็กซเรย์ไซนัสค่ะ และคอมเมนต์ต่อว่าเช้านี้เอ็กซเรย์ปอดรอบสอง ต่อด้วย ซี ที สแกนปอด ต่อด้วยตรวจหูคอจมูกปาก ตรวจอย่างละเอียดเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้จ๊ะกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ หลายคนก็ขอให้เธอดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีๆด้วย